สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทำทำไมเดอะดารี่กันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้กองกรกับต้นตาจะพาทุกคนไปตระเวนกินย่านหัวลำโพงแล้วก็เยาวราชกัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยการดูพลุจากวิวที่เราเห็นจากโรงแรมที่เราไปพักกันนะ
นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาเหรอ
อ่าฮะ
เราเคยข้าม ใช่ปะ
อ่า
แต่มันมืด
อ่าฮะ
ซึ่งโรงแรมที่เรามาพักกันรอบนี้ก็คือ The Quarter หัวลำโพงนะ ซึ่งการเดินทางมาที่นี่ก็สะดวกมากๆเลยนะ แค่นั่ง เอ็ม อาร์ ที มาลงที่หัวลำโพง แล้วก็เดินมาอีกนิดเดียวก็ถึง The Quarter แล้ว เพราะว่าเรามาวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะ ที่นี่เขาก็เลยแต่งเป็นธีมคริสต์มาสน่ารักน่ารักด้วย มีน้องหมากับคุณ snowman แล้วก็ซานตาคลอสตั้งอยู่ที่ล็อบบี้ด้วย ห้องพักที่นี่ก็โอเคเลยนะทุกคน มองเห็นวิวสถานีรถไฟหัวลำโพงจากทางหน้าต่างด้วย นอกจากนี้ยังมีขนมน่ารักน่ารักเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้เราด้วยนะ หลังจากที่เก็บของกันเสร็จแล้วเราก็จะมาตระเวนกินกันต่อเลย เริ่มจากซอยที่อยู่หลังโรงแรมกันก่อน ร้านแรกที่เราจะไปกินก็คือข้าวหมูแดงสีมรกต แต่ว่าของหมดแล้วนะก็เลยไม่ได้กิน แล้วร้านที่จะกินร้านถัดไปก็คือหมูสะเต๊ะนะ อยู่ติดๆกันเลย หมูสะเต๊ะที่นี่ไม้ใหญ่มากๆ ฉ่ำมากๆ ขนมปังก็อร่อยมากๆเลยนะ ทุกคนลองมากินกันได้ ต่อมาก็จะเป็นร้านไอติมโฮมเมดที่อยู่ในซอยเดียวกันนะทุกคน ร้านนี้มีไอติมให้เลือกเยอะมากๆเลย รสชาติที่เราเลือกก็จะเป็น mint choc chip กับ white malt นะ กินสองอันรวมกันแล้วก็อร่อยมากๆเลย white malt อ่ะอร่อยสุดๆเลยทุกคน ชอบมากๆ เราก็เดินกินไอติมกันไปเรื่อยๆจนถึงร้านถัดมาก็คือหอยทอดเท็กซัสเยาวราชนะ ร้านนี้เขาให้หอยเยอะมากๆเลยนะทุกคน อร่อยมากๆเลยด้วย จากที่พักที่เราพักเดินมาเยาวราชก็ไม่ไกลนะทุกคน ประมาณโลเดียวเอง เดินเข้าซอยตาม Google Map ได้เลย หลังจากนี้ทุกร้านที่กินก็อยู่ตรงโซนเยาวราชเกือบหมดเลยนะ ใครที่มาเยาวราชก็อย่าลืมมาแวะกินกันนะ ถัดจากร้านหอยทอดเท็กซัสเยาวราชเดินมาอีกไม่ไกลก็ถึงร้านซาลาเปากูหลงเปาแล้วนะทุกคน ร้านนี้ก็จะเป็นร้านซาลาเปาโบราณที่เราสั่งก็จะมีไส้หมูสับไข่เค็มกับหมั่นโถนะ อันนี้ก็อร่อยทั้งสองอย่างเลยนะทุกคนลองมากินกันได้ หลังจากนั้นก็มาต่อกันเลยที่คาเฟ่บ้านสองสี่ห้าเก้านะทุกคน ที่นี่ก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะ แล้วก็เครื่องดื่มก็ค่อนข้างโอเคเลย ถ้าใครกำลังหาร้านคาเฟ่ที่ถ่ายรูปสวยๆเราว่าที่นี่ก็โอเคเลยนะทุกคนหลังจากที่กินมาหลายอย่างจนอิ่มแล้วเราก็จะเดินไปไอคอนสยามกันนะทุกคน ซึ่งก่อนที่จะนั่งเรือข้ามฟากไปไอคอนสยามเนี่ยเราก็จะแวะไปดูงานศิลปะที่ River City กันก่อนนะ สำหรับใครที่ชอบงานศิลปะก็มาที่ River City กันได้นะ ที่นี่เขาก็จะมีนิทรรศการเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย พอนั่งเรือข้ามฟากมาที่ไอคอนสยามก็รู้เลยว่าคนเยอะมากๆ ก็คือคนเยอะสมกับเป็นคืนเขาดาวเลยนะทุกคน ของเราเราแค่มาเดินเล่นกันเฉยๆนะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปหาอะไรกินกันต่อที่เยาวราชแล้ว หลังจากกลับมาถึงเยาวราชก็เริ่มต้นที่เท็กซัสสุกี้กันก่อนเลย ขอบอกเลยว่าแค่ร้านนี้ร้านเดียวก็คือกินจนอิ่มมากๆแล้วนะ เพราะงั้นหลังจากนี้เราก็คงแค่หาขนมกินกรุบกริบที่เยาวราชแล้วก็กลับที่พักกันนะ พอกลับถึงที่พักแล้วเราก็อาบน้ำแต่งตัวนั่งรอดูพลุวันเขาดาวกันนะ บอกเลยว่าไม่เคยเห็นพลุเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย มองไปทางไหนก็เจอแต่พลุปุ้งปังปุ้งปังเต็มไปหมดเลย สวยมากๆเลยนะ ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนเลย
เห็นมันขึ้นมาเป็นอย่างนี้ด้วย
ใช่ครับ
ว้าว โอ้
เออเห็นไหม
โอ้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 เป็นเหมือนดาวเคราะห์เลย
ใช่ค่ะ
น่าอยากกิน ไปหมดเลยไม่รู้จะกินอันไหนดีอ่ะว้าว
หลังจากที่ดูพลุไปเมื่อคืนเช้านี้ก็เป็นเช้าวันสดใสที่ตื่นมาแต่เช้าเลยนะทุกคน ขอบอกเลยว่าวิวตอนเช้าที่นี่ก็ดีมากๆเลยนะ สวยมากๆถนนโล่งมากๆด้วย หลังจากตื่นเต็มตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ลงมาทานข้าวเช้ากันนะทุกคน ซึ่งหลังจากกินข้าวเสร็จเราก็ต้องรีบเก็บของแล้วก็กลับบ้านกันนะทุกคน ที่เราต้องรีบกลับเพราะว่าเดี๋ยวเราสองคนจะแยกย้ายกันไปทำบุญกับที่บ้านกันนะ เพราะงั้นก็เลยอดว่ายน้ำนะ แต่ว่าสระว่ายน้ำของที่นี่เขาสวยมากๆ น่าว่ายมากๆเลยนะทุกคน ตัดภาพมาที่ตอนบ่ายเราก็มาไหว้พระทำบุญกับที่บ้านกันนะ เรามาที่วัดตโนดจังหวัดนนทบุรี ที่นี่ช่วงปีใหม่ก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เดินสบายๆเลย แล้วนอกจากไหว้พระทำบุญแล้วที่นี่เขายังมีให้อาหารปลากับให้หญ้าควายอีกนะ บอกเลยว่าน้องควายที่นี่น่ารักมากๆเลยนะ แถมยังลูบเล่นได้ด้วย ก่อนกลับบ้านเราก็แวะหาอะไรกินที่ตลาดน้ำวัดตโนดกันก่อนนะ แล้วหลังจากกินเสร็จก็จะกลับบ้านแล้วนะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะ แล้วก็ Happy New Year กันอีกรอบนะ ขอให้มีความสุขกับปีนี้นะทุกคน